งานเริ่มเวลา หกนาฬิกานะครับ หกโมงเช้าครับเจอกันที่โรงเรียนทุ่งสงนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับศิษย์เก่าโรงเรียนทุ่งสงครับร่วมกิจกรรมงานเดินวิ่งการกุศลครบรอบ แปดสิบ ปีโรงเรียนทุ่งสงอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับในวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับงานเริ่มเวลา หกนาฬิกาครับบนเวทีครับตามต่อครับ ฤทธิเดชกับลูกขวัญครับไฟที่สอง มีเข็มขัดรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของสนามมวยจิตรเมืองนนท์เป็นเดิมพันครับ
อ้าวลุ้นเลยลุ้นซ้ายไป ไฟแดงอ้าวฤทธิเดชน้ำเงินลูกขวัญ แม่มันต้องอย่างนั้นมวยชิงแชมป์ด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ด้วยนะครับอ้าวโอ้สวย
เนี่ยครับใช้ความเร็วครับ ความสดครับชิงออกก่อนนะครับถอยก็จริงนะครับฤทธิเดชครับ ลูกขวัญเดิน หมัดหนึ่งสองไม่เข้าครับโดนแข้งซ้ายของฤทธิเดชครับพยายามจะถึงตัว จับเอาไว้ครับฤทธิเดช ตีเข่าซ้ายครับฤทธิเดชครับ นอกได้ในดีทั้งคู่ครับ ได้เห็นความหลากหลายครับ กรรมการแยกออกมาครับพงศักดิ์ไปละม่อมครับลูกขวัญขยับเดิน
เอาละครับแพ้ชนะไม่รู้เลยครับแต่ว่าสู้ได้ใจแน่นอนครับเอาวิ่ แข้งขวา อ่า ค่อย ค่อยเลาะค่อยๆเล็มครับค่อยๆซึมเข้าไปครับขยับนะครับลูกขวัญครับ ฤทธิเดชนั้นเดินได้ถอยเป็นอยู่แล้วครับ ดีทั้งรุกและก็รับแล้วครับลุ้นกันช็อตต่อช็อตนาทีต่อนาทีครับ อ่าอาวุธยังทันกันอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวดูครับวงใน จะเกาะในให้เห็นเมื่อไหร่ครับ
อ้าวแดงฤทธิเดชน้ำเงินลูกขวัญหยอดมาเรื่อยนะครับลูกขวัญขวาฤทธิเดชซ้ายเอาเอาขวาหยอดมายังดูดีกันอยู่นะครับยกนี้เป็นยกที่สาม อ้าวชิงในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ด้วยนะครับ
พยายามจะขยับสร้างจังหวะครับ แม่เนี่ยครับจะฮุกขวาแล้วเตะซ้ายก็ทำได้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ลูกขวัญถีบทำลายจังหวะไว้ ดักถีบคืนเหมือนกันครับ อยู่ที่ใครจะพลาดครับแข้งนี้บังได้ครับเอาแต่ว่ามีเติมครับแต่นั้นอ้าวนี่ครับแข้งขวาหมัดขวาครับหน้าหงายไปครับฤทธิเดชขวาไปครับแม่มันจังหวะมันเฉียวเฉียวจะดึงหลบไม่พ้นหลายต่อหลายครั้งนะครับฤทธิเดชครับ เอาละครับซ้ายไปขวาโต้
เล่นเอาพังงาไปเลยครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหมัดขวาของลูกขวัญนะครับ โอ้โหเนี่ยครับอ่าฉกเอาคืนเลยครับโอ้โหใครเร็วกว่าครับ อ่าวัดกันที่ความเร็วเลยครับ
แม่ดังจมูกแดงไปแล้วลูกขวัญเอาฤทธิเดชเตะเอาเตะเตะเยอะเอาติดเอาลูกขวัญโต้เอาย่องย่องย่องปลายยกแล้วนะครับลูกขวัญเข้าแม่ไม่ไม่แสดงอาการให้เห็นเลยนะครับลูกขวัญย่องไปอีกเอาแม่ในแล้วเอาแทงไป แทงยังเอาขวางยังตีเอาตีได้ดอกหนึ่งลูกขวัญ แม่ปลายยกแล้วนะครับ
แกจะงัดเก๋าออกมานะครับคือเด้งตีแล้วมีเกี่ยวเชือกหน่อยๆครับแล้วรีบปล่อยครับโอ้จังหวะนี้
ครับติดตามได้ที่ พี พี ที วี เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบหกครับอาทิตย์ที่เก้ากรกฎาคมครับ คู่เอกคู่ไฮไลท์ก็จะเป็นโมฮอคกับเพชรเชียงยืนครับเตียวหุยใส่กับรักดินแดงครับแล้วก็เด็ดเดี่ยวครับ จะเฟี้ยวกับทางด้านของพยัคฆ์ปืนใหญ่ครับแล้วก็เปิดหัวด้วยนีโน่กับกำไมยกครับ
อ้าวนี่เลยครับและในวันเสาร์ที่แปดนะครับขอเชิญนี่เลยครับ อ้าว
แข้งซ้ายของฤทธิเดชครับ ลูกขวัญขยับเดินครับขวากับซ้ายแหละครับ มันจะเข้าทางร่องแข้งของใคร อ่ะซ้ายครับฤทธิเดช ขยับเดินไปครับลูกขวัญเอาซ้ายนี่ครับอาศัยความเร็วครับโอ้ช้าไม่ได้แล้วนะครับเกมของลูกขวัญครับ แข้งขวาครับลูกขวัญครับ ขยับครับ และโดนซ้ายโอ้ยแค่นี้เต็มครับเต็มเต็มครับพยายามกระโดดเตะขึ้น
อ้าวลุ้นเลย แม่นิ่งเหลือเกินนะครับฤทธิเดช ลูกขวัญเอาซ้ายกระเตะแล้วติด สั้นกว่าแต่ก็กระเตะมาเตะไปเรื่อยนะครับทางฤทธิเดชลูกขวัญย่องย่องมาย่องมาจมูกแดงเลยนะลูกขวัญน่ะเอ้าแกขาวจมูกเลยแดงเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วครับยกสี่ไฮไลท์ชี้ชะตาแล้วครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์นี้กดดันทั้งคู่อย่างหนักเหมือนกันครับเวลานี้ครับค่อยๆขยับเข้าไปครับ อ่านอกเหนือจากชิงความเร็วกันแล้วนะครับอ้าวลูกขวัญครับอ่าเสียท่าครับ ต้องดูกันที่วิธีการคิดวิธีการออกอาวุธด้วยครับ
อ่ะลุกขึ้นมาครับล้มได้ไม่เป็นไรครับขอให้ลุกขึ้นมาสู้อ้าวแข้งซ้ายของฤทธิเดชแล้วก็พยายามยกบังเอาไว้เข่าซ้ายครับลูกขวัญครับ ขวามาขวาคืนขวามาครับลูกขวัญครับ เอาละครับความเร็วอาจจะเป็นรองนิดหน่อยครับแต่ว่ามีลูกหนักครับทางด้านของลูกขวัญครับ แล้วก็จังหวะจากโคนนี่แหละครับมันจะเข้าทางใครครับแข้งซ้ายไปยกบังได้ครับลูกขวัญครับ ลูกขวัญขยับเดิน อ่าดักทีบเอาไว้ครับ
แม่ ฤทธิเดชขยันนะเอาลูกขวานขวามาซ้ายของฤทธิเดชโอ้ ลูกขวัญอย่าอย่าลังเลนะอย่าลังเลนะ นี่ยกยกสี่ยกห้าต้องต้องชิงทำแต้มแล้วอ่ะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยนะครับฤทธิเดชแดงเอาเตะไปอีก
ฝุ่นตลบแล้วครับมาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็ฤทธิเดชออกแข้งซ้ายได้ธรรมชาติแล้วครับนั่นคือทรงนั่นคือสไตล์เครื่องหมายการค้าของเขาครับเอาแล้วครับอยู่ที่วงใน ช่วงท้ายๆปลายยกครับอ่า ขยับเข้าไปครับ ค่อยๆขยับแล้วครับเอาแล้วครับแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับทางด้านของฤทธิเดชโอ้โหฝุ่นตลบจริงๆครับ
ดูใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับอาวุธของมวยคู่นี้ครับ อ่าแข้งขวาหลุดครับลูกขวัญครับ เอาละครับฤทธิเดชขยับแล้วเตะซ้ายเอาละครับแต่ว่าแทงคืนครับลูกขวัญครับแทงขวามาเตะซ้ายไป โอ้ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ ฤทธิเดชขยับครับแม่พยายามจะเกี่ยวแล้วเตะไม่ขึ้นหมดยกสี่
สามนาทีสุดท้ายครับคุณตลบแล้วครับ สี่ยกที่ผ่านมาเดี๋ยวเรามาดูครับว่ายกนี้ครับจะจบแบบไหนจบอย่างไรน่าสนใจครับ เนี่ยครับลุ้นกันระทึกเลยครับช็อตต่อช็อตนาทีต่อนาทีเนี่ยครับดอกต่อดอกเลยครับอาวุธของคู่ต่อสู้ของนักมวยบนเวทีครับเอาละครับวงในฤทธิเดชครับอ่าลัดล็อกสะพายแร่งจับดีด้วยครับจับดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับอยู่ที่ว่าใครจะตีใครครับ
อ่า เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ เผลอไม่ได้พลาดไม่ได้ครับลูกขวัญเดิน ถีบซ้ายครับลูกขวัญครับ ฤทธิเดชก็ไม่ได้ถอยเยอะเอาจะเตะเจอถีบครับเอาเตะซ้ายไปหมัดซ้ายครับแล้วก็เตะซ้าย แม่ขยับเอาเตะซ้ายเตะซ้ายครับ เข่าซ้ายของฤทธิเดชครับ แล้วลูกขวัญตีซ้ายฤทธิเดชตีซ้ายคืน
วงในครับแต่งนานกรรมการแยกออกมาครับพงศักดิ์แป้นละม่อม ตามต่อครับ ขยับเข้าไปครับทางด้านของลูกขวัญค่อยๆแล้วครับ ต้องบอกว่าต้องละเอียดครับต้องละเอียดต้องละเมียดต้องละไมครับอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับช่วงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฤทธิเดชหรือลูกขวัญครับอ่าแข้งซ้ายติดบัง หมัดซ้ายมา วงในอีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับเหน็บแล้วข่าวไหว้ครับโอ้โหบรรยากาศในสนามมันตื่นเต้นเร้าใจจริงๆครับ
เอาละครับทีมงานไม่ให้เข้าครับและลูกขวัญก็ไม่เข้า เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องรอให้เครดิตกรรมการครับ อยู่ที่มุมมองของใครนะครับมองให้เหมือนกรรมการเท่านั้นแหละครับ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แต่บางคนก็บอกว่ามองยากเหลือเกินครับมองให้เหมือนกรรมการเนี่ย หลักเกณฑ์มีครับคุณผู้ชมครับตามพรบกีฬามวยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับที่เราใช้ร่วมกันทั้งวงการครับ
อ่านะครับเช็คเรตติ้งแล้วนะครับชูไม้ชูมือชูกำปั้นด้วยความมั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับ อ่าคนละฝากฝั่งอีกแล้วนะครับมาถึงตรงนี้ครับอ่าก็ไม่มีใครตำหนิแล้วนะครับ เพราะว่า ผลงานที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่ออกอาวุธกันได้ดีนะครับอ่าขยับล่อหลอกนิดนึง ซึ่งมาถึงตรงนี้เชื่อว่าไม่น่าจะมีช็อตเด็ดแล้วครับ อ่าไม่มีใครอยากพลาดแล้วครับเข้าใจได้ครับ ต่างฝ่ายต่างกดดันครับ
ต่างคนต่างไม่เข้าแล้วนะครับพอใจแล้วครับ ลูกขวัญก็เต้น ฤทธิเดชก็เต้นครับ แต่ก็พอเข้าใจได้ครับเพราะว่าจะว่าไปแล้วคู่นี้ตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ พยายามสร้างจังหวะหาโอกาสในการออกอาวุธกันโดยตลอดครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะออกแบบไหนอย่างไร
อืมเนี่ยครับสมราคาแล้วครับ สมราคาคู่เอกคู่ไฮไลท์ของมวยดีวิถีไทยในวันนี้ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจสงสัยทำไมถึงต้องมีไฟที่สองแล้วก็มี
แปดผลการแข่งขันนักมวยทางด้านมุมแดงนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ นี่เลยครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการนะครับคุณเอกลักษณ์อรอคาดเข็มขัดแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ แล้วก็ผู้บริหารของศึกมวยดีวิถีไทยอีกท่านหนึ่งน้องบลูนะครับณัฐวุฒิโลหะพืชนะครับ